เพลงต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวก่อนขอเล่าก่อน มาม้า บิวไว้มากเลยว่าเนี่ยวันนี้อยากมาเมื่อวานก็ยังดูซ้อมเต้นสเวดึงดึงดึงอยู่คนเดียวที่บ้านมาก็ไปบิวใน Facebook ว่าโอ๊ยแบบน่าดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็มาก็อยากมาดูมาก แต่ม้ามาไม่ได้เพราะว่า <laughs> เมื่อคืนเพิ่งพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นไข้นิดหน่อยไม่มีอะไรแต่ว่ามาฝากบอกทุกคนว่ามาโอเคแล้วแล้วก็เมื่อเช้าไปเยี่ยมก็ happy ลันลาไข้ลดโอเคเรียบร้อยแต่มาบอกว่า วิดีโอเทปมาให้เยอะๆนะคะเพราะว่าคุณม้าอยากดูค่ะ เดี๋ยวมาดูย้อนหลัง เดี๋ยวนี้ยุคไฮเทคสามารถได้แต่ว่า บทเพลงต่อไปนี้นะคะก็เป็น <laughs> เหมือน เพลงชาติของ BFC ของเรา เพราะ มันเป็นอยู่เพลงเดียวที่มีเนี่ยแหละค่ะ เพลงอื่นนี่เป็นเพลง cover หมดเลยเพลง original ฉันมีอยู่เพลงเดียวฉันจะร้องใครจะทำไม ก็ แต่เอาครั้งนี้เอามาทำเป็นเมดเล่ผสมกับเพลงเพลงหนึ่งที่มินิคอนที่แล้วเป็นช่วงวันเกิดนะคะแล้วก็ มีพี่แฟนคลับท่านหนึ่งได้ แต่งเพลงให้คนแต่งเพลงเพลงนี้ขึ้นมาให้ซึ่งมันก็โบคิดว่ามันแทนความรู้สึกดีๆที่โบและ BFC มีต่อให้ไม่ให้ต่อกันนะเนาะก็อยากให้ฟังเนื้อร้องดีๆแล้วก็ จะบอกว่าจะถึงวันพ่อแล้วก็ขอมอบให้คุณพ่อทุกท่านด้วยนะคะเพลงเพลงนี้แล้วก็รวมถึงป๊าโบด้วยป๊ามาหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับมามาใช่ไหมป๊าอยู่ไหน อยู่ไหนอะ ขอเสียงปรบมือให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะ อาทิตย์หน้าก็วันพ่อแล้วก็อยากจะขอ มอบเพลงเพลงนี้ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะแล้วก็ให้มามาที่อยู่ที่โรงพยาบาล <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกินน้ำทั้งวันเลย ไปเราไปฟังกันดีกว่านะ เป็นเวอร์ชั่นที่เราไม่ได้ฟังกันมานานแล้วเนาะ ฉันเคยทำให้เธอเสียใจ ฉันเคยทำให้เธอร้องไห้ และเคยทำสิ่ง ที่ไม่ดีมากมาย เคยทะเลาะและเคยเถียงเธอไม่เชื่อฟังคำสอนของเธอ ทำให้เธอผิดหวัง เพราะฉันมามากมาย ฉันไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร จึงอยากขอ มอบเพลงนี้เพื่อแทนความ เสียใจ มอบด้วยความรัก ด้วยความซาบซึ้งเพื่อส่งไปให้ถึงหัวใจของเธอที่แสนยิ่งใหญ่ ให้กับความรักที่ไม่เคยหมดจากหัวใจ และต่อจากวันนี้ต่อจากนาทีนี้ ด้วยลมหายใจที่มี ฉันขอสัญญา จะพยายามทำชีวิตให้ดีที่สุด เพื่อเธอ เพลงนี้นะคะชื่อเพลงดีจริงๆค่ะ ไม่น่าเชื่อนะว่าเริ่มจากสองฟากชีวิตที่ดูห่างกันเหลือเกิน เดินตามหัวใจมา ได้เรียนได้รู้ตัวตนผ่านกาลเวลา มองตา ก็เข้าใจ ทุกครั้งที่ฉันได้พบเธอทุกครั้งที่ฉันได้ยินในเสียงของเธอ ดีใจทุกครั้งไป ดีใจที่ฉันได้เจอกับเธอรู้ไหมเธอคือเสียงเพลงในใจ ดีจริงๆที่ฉันได้รู้จักกับเธอ เรื่องราวของเธอกับเพลงอยู่ในหัวใจ ความเป็นเธอไม่เหมือนใครเชื่อมสู่ทำนองจำว่าชีวิตเธอ ได้ยิน ทุกๆวัน ขอให้เธอรู้เอาไว้เธอ ว่าจะมีคนคอยเอาใจช่วยเธอทุกอย่าง บนทางที่ก้าวไป และทุกสิ่งนั้นฉันให้ด้วยความเต็มใจไม่เคยต้องการอะไร ขอบคุณค่ะพี่ขวัญขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นบทเพลงพิเศษพิเศษที่อยากจะมอบให้นะคะ แต่จะบอกว่าคอนเนี้ยเป็นคอนที่ตั้งใจมากๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าปกติไม่ตั้งใจนะแต่บอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้คือโบ จะพยายามไม่เลือกเพลงให้ซ้ำกันเพื่อความบันเทิงของทุกคนน่ะแต่ครั้งนี้มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเพลงแต่ละเพลงที่เลือกมามันแบบ เด็ดๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ เซต special medley อันเนี้ยที่จัดมาเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าใครอยากจะลุกขึ้นมาเต้นก็เต้นได้นะจ๊ะไม่ว่ากัน แต่ ใครอยากร้องก็ร้องได้ไม่ว่ากันอีก <laughs> แต่อยากจะบอกว่ามันยาวมากฉะนั้นเก็บ energy แล้วก็แบบใส่มาเต็มๆเลยนะจ๊ะมา